บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดทุกท่านสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะเราพอดีเจอทางหนูครับตรงนี้ครับตรง ป่ากล้วยตะนายนะ อ้าตัวหมาแม่งก็เฮาดีแต่ว่า เห็นสิมาใส่บวงครับใส่บวง ใส่บวงดักหนูไว้นะ เอฟ ซี นะ เผื่อว่าสิโดนนะครับผม มาเบิ่งเคล็ดลับแล้ววิธีใส่บ่วงหนูนะ เอฟ ซี นะกรณีที่หนูไม่เยอะครับหนูไม่เยอะ ถ้าหนูเยอะใส่จังไดก็ได้นะ เอฟ ซี นะ บางตัวหนูบ่ค่อยเยอะปานใดนะครับผม เข้ามาป่ากล้วยแล้ว เอฟ ซี นี่ตรงนี้หนูมันเคยอยู่แล้วก็หนูมาอยู่ด้วย หนูมามาถึงแล้วนะครับผม เอฟ ซี นะ ที่ไม่มีนะครับผม อันนี้ตรงนี้มีรูมีรางมันตรงนี้ ตรงนี้ครับตรงข้างหน้านี้ นี่นี่ทางใหม่ๆทางจุโปงเลยจุโปงเลยนี่นะครับผม มาเอาใส่นี่ หนูอยู่ตรงนี้ครับหนูอยู่อยู่ตรงนี้เราต้องใส่ห่างจาก จาก อ่าจากรางมันจากที่อยู่มันนี่นะ อ่าเคล็ดลับ นี่ครับผม ฮึบ นี่ นะครับ ป้าทางหนูงามแต่ว่า หืมนี่สินะ สูตร มือมือกลิ่นกลิ่นกลิ่นแรงมือเรามือเรา เอาเดี๋ยวเอาใบอะไรจับใบอะไรให้มัน ลบลิ้นก่อน แล้วก็ใส่ให้ห่างจากรูมัน ครับผม ปึ๊บ มีก็สองวันโดน โอ้ my god หนึ่ง อืม มาข้างมาเลยวะ อืมสอง มาตามสูตรตามสูตรนะตามสูตร ใส่ห่างจากที่ที่อยู่ของของมัน ยิ่งห่างยิ่งดี ปืนมาเขาก็เข้าแน่ ของคนรอ สามตัวแล้ว ทางจุโปงนะทางจุโปง ทางจุโปง เฮ้ยมาเข้ามามันเอาเข้าไป นี่ตัวที่อยู่ของหนูนี่เรารู้แล้วอยู่อยู่ตรงนี้ มาเอาตัวนี้หนึ่งตัว ให้ไกลดูลองลองดูสิ มันเป็นยังไงบ้าง อืมโอ้ย โอ้ย นี่ทางลง ทางนู้นลงไปหาหอย ถ้ามีคือโดน แต่เหมือนว่าเหมือนว่าทางนู้นเก่าเลยนะ เอ๊ะ นี่ใส่ให้ห่างจาก ที่อยู่ของมันยิ่งดีนะ ยิ่งหายิ่งดีทีนะ นี่ใช่เลยนี่ทางหนู มา นอน เหม็นว่าเหม็นเหม็นงูตายหรือเปล่า ป่าทั่ว มานี่ หยุดเลย ครับผม เคล็ดลับผมก็มีอยู่ สองสามอย่างไอ้ทีนะ หนึ่งมือเราต้องจับใบไม้ใบไม้ก่อน เพื่อลบกลิ่นของเรานะครับผมสอง ใส่ให้ห่างจากที่อยู่ของรังมัน ยิ่งห่างยิ่งดีครับผม อ่าสามบ่วงไม่ทำไม่ต้องทำใหญ่มากบ่วงใส่ ทำแค่พอรวมหัวโอเคนะครับ เอฟ ซี นะ รับรองได้ผลนะครับผม คลิปนี้มาแนะนำวิธีการใส่บ่วงหนูนะครับผม ผมแนะนำมันหลายครั้งแล้วแหละนะครับ คือบ้านผมหนูบ่หลายหนูบ่ค่อยหลายปานใดนะก็ ทางใดมันหลายก็ถ้าหนูมันหลายใส่ยังไงก็ได้นะครับผม อันนี้หนูมันบ่หลาย ก็ ต้องมีเทคนิคการใส่น้อยๆนะครับผม รอสวัสดีครับ เอาให้เต็มแปดนาทีก่อนครับไอ้นี่ เออ นี่ครับผม ความสูงจากพื้นนี่ไม่จำเป็นนะไอ้ที่ไม่จำเป็นสูงต่ำตอนนี้ไม่จำเป็นอยู่ที่จังหวะของหนูวิ่งนะครับผม ถ้าหนูวิ่ง วิ่งเร็วก็คอยกสูงหน่อย นะครับจังหวะแต่โดยจังหวะก็โดยคอคือจบนะครับผม เอฟ ซี นะ ตอนนี้หนูมาอยู่แล้วนะครับผม วันนั้นผมเห็นหนูฝั่งนั้นนะครับฝั่งนั้น เห็นตัวหนูเลยฝั่งทางโน้นเดี๋ยวมาหลังค่อยว่ากันนะครับ แต่วันนี้จัดการฝั่งนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าสีมันหรือประมาณนะครับผม เพราะว่าหนูมันบ่หลายใช่ไหมหนูบ้านผมมันไม่ค่อยหลายปานใดนะครับผม ก็คือแถวภาคกลางภาคกลางเขาหลายนะครับ นะครับหนูก็ ว่าละน้อยครับน้อยนะครับผม เราต้องมีเทคนิคการใส่นะครับ เอฟ ซี นะให้มันได้เร็วนะครับผม อ่าโอเคสวัสดีครับผม